ก๋วยเตี๋ยวกากหมูราชบุรีดอนตะโก
มากินก๋วยเตี๋ยวกากหมูห้อยขากันนะ
ห้อยขา
เย้
อะไรอย่าตกนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ราชบุรี
รู้แล้วว่าราชบุรี
ก๋วยเตี๋ยวกากหมูราชบุรีดอนตะโก
มากินก๋วยเตี๋ยวกากหมูห้อยขากันนะ
ห้อยขา
เย้
อะไรอย่าตกนะ
บรรยากาศดีนะ แต่ว่าแอบร้อนนิดนึงนะ เพราะว่าเรามาถึงตอนเที่ยงพอดี ร้อนไหม
ร้อน ร้านก็เปิดตั้งแต่สิบโมง ถึง ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น ห้าโมงเหรอ
ห้าโมง
คือราคานะก็อยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกเกาเหลา แต่เขาเด่นเรื่องกากหมูนะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
อืมกากหมูกรอบหมูกรอบ
ตอนนี้ได้น้ำมาแล้ว เอาน้ำมากินก่อน ทำไมต้องกินนิ้ว
ไม่รู้เหมือนกัน ติดไปแล้ว
ติดกันกี่นิ้วอะ
แรดไง คุณคะ คุณทุกคนคะ พวกคุณทุกคนจะมาเอาการรีวิวร้านใหม่ๆจากช่องเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าตามหลังคนอื่นเขาตลอด
ไม่เคยทานอะไรเขาเลย
แค่แค่ได้มีเวลามากินก็ดีแล้วค่ะ
ใช่ เราไม่เคยทันเห็นอะไรกับเขาเลย
เราผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ
สองเข็ม
สองเข็ม ก็เลยมานั่งได้
วันนี้ ใช่ สดๆร้อนๆเลย บรรยากาศดีนะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศกันนะ
ทุ่งยา ทุ่งยา
ทุ่งหญ้าทุ่ง
ทุ่งยาคืออะไรวะ ทุ่งนา
ทุ่งหญ้า
ทุ่งนามีหญ้าเยอะแยะ
ทุ่งนาก็ต้องนาสิครับ เขียวขจี สายคือมีน้ำด้วยนะ พี่
พร้อมรับประทาน เริ่มต้นกับความอร่อย
เริ่มเผ็ดเหรอ หรือร้อน
เผ็ด
เราใส่พริกเพิ่มมาอีกสองช้อนอ่ะ อันนี้คือข้าวหมูแดงใช่ไหม หมูแดงเขาใส่กากหมูด้วยนะ
แล้วเขาก็มีข้าวกากหมูโดยเฉพาะด้วย
ทำไมเราไม่กินข้าวกากหมู
เพราะเราเห็นผักมันเยอะแล้ว
อร่อยอ่ะ เริ่มเผ็ดแล้วนะ
อืม
พริกเผ็ดนะ ก่อนเติมอ่ะ ต้องชิมก่อนนะ เขาน่าจะใส่มาบ้างอยู่แล้ว อืม เริ่มเผ็ดแล้วปากเริ่มเจอแล้วทุกคน อืม
คนกินเผ็ดไม่ได้ก็จะก็แนะนำไม่ต้องเติมพริกนะ
รู้สึกว่ามันเป็นส่วนตัวเนาะ
อืม
แต่ว่าเราก็จะได้ยินเสียงรถอยู่ตลอดเวลา
อยู่ข้างทาง
เพราะว่ามันอยู่ข้างทาง หิวข้าวใช่ไหม
ใช่หิวมาก
และแล้วเราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยค่ะอิ่มมาก
โอเค
อิ่มมากๆแล้วปากก็เบิร์นมากๆด้วย
เพราะว่าพริกเผ็ด <laughs>
เพช เพชมาก
ใช่ ก็คือถามว่าผ่านไหม คือดี
ดีแต่ว่ามันก็ดีสำหรับเราแหละแต่ว่ามันจะดีสำหรับทุกคนหรือเปล่าไม่รู้ก็
ใช่
อยากรู้ก็ต้องลองมาชิมกันเองนะจ๊ะ
มันแล้วแต่ลิ้นของเราสองคนเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ลิ้นของแต่ละคนว่ามันดีหรือเปล่า
ใช่ แต่บรรยากาศเราชอบมาก เราชอบการที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปด้วย แล้วก็มองทุ่งนาไปด้วย ชอบตรงนี้มากๆ เวลาเราจะไปกินอะไรอย่างเงี้ย เราถ้าไม่อยู่ห้องแอร์เลยก็ต้องธรรมชาติแบบนี้เลย
Outdoor ไปเลย
ใช่ ได้ยินเสียงรถ โอ้โห รำคาญหัวใจเหลือเกิน <laughs> ใช่
ก็ outdoor เกินไป เขาอยู่ข้างทาง รถเยอะ อืม
วันนี้เราก็แค่นี้เนาะ ไปแล้วนะคะ
ยังไงอยากให้ทุกคนมาลองชิมกันค่ะ
ใช่ บ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย